สวัสดีจ้า เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสวัสดีพี่น้องทุกท่านทุกท่านทุกกำลังใจสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจ กำลังติเตรียมจัดงาน ประกวดผู้ใหญ่บ้านยอดเยี่ยมเนาะพี่น้องจ๋า กำลังเตรียมจัดงาน เอาพรมมาปูก่อน
มันบ่เอาเหล็กใส่ไก่
ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ ทีมงาน ทีมงานตะกร้าผ้าพี่น้อง
เขาแถวอีกเขาแถวอีกไม่ เอาให้ยายหนูน้ำ
ขนมสวัสดีครับ
ยังบ่
ครับ เอาวันนี้
ยังบ่ยังให้คนเขาอีกบ่เอานี่ดิ พอดี จะเอาตัวไหน
น้องเกี่ยว
อยู่ไหนไม่เอาไม่เอา
ย่า ย่าน้องเกี่ยวก็มา
สามตะกร้า เนียนจ้ะ
ย่ำมันพักผ่อนนะ ตอนเราอยู่กับ
อืม
ใช่เหรอว่าขี่ให้ยังไง
ใช่โรงน้ำเกลือ
เอานั่งพักก่อนนั่งพักตากัน
เขาอ่อนยังก็เขาเอิ้นกระหลำยังก็ เป็นพวงเงากระหลำปียังก็ซื้อมันนะ เบิ่งในคลิปไหมอัน น้องง้อ
ไอ้ควยมาแล้วควยมาแล้ว นี่แม่นี่แม่นี่แม่ควยมาแล้วเนี่ย ไอ้ควยเลยด่าควยแล้วไอ้ควยเลยด่า
โอ้ขาหักกันโอ้
เอาดาบคืนเตี่ย
มาก็มีเด้อพี่น้อง เอาดาคืนมาเอาดาคืน
เอามาบ้านนี้เขาดาบคืน
คนมาเอาไปไปไปน้ำหาไป มากะจ้อนก็มีเด้อพี่น้อง โอ้ มีมีควายมีมา สร้างอยู่ไสเนอบัดนี้จะสร้างอยู่ไสเนอบัดนี้ มีควายมีมาพร้อมบัดนี้เอา
เอาตะควย
เอามามันจะมาพร้อมตัว
มีควายมีมาพร้อมพุ่นเบิ่งในห้อยก็นั่งนั่งควายอยู่พุ่น อืม